ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครอบครัวเรืองชัย ครอบครัวนิวฮอลแลนด์นะครับ วันนี้พบกับเซลต้อมนะครับ วันนี้เป็นนะครับเป็นความยินดีนะครับที่พี่น้องครอบครัวนิวฮอลแลนด์นะครับ แล้วก็ครอบครัวเรืองชัยนะครับ ได้มาเยี่ยมโชว์รูมของเรานะครับ หรือว่ามาเยี่ยมที่ร้านของเรานะครับ วันนี้พาชมนะครับรถทุกรุ่นเลยนะครับ วันนี้มากับคุณพี่บุญช่วยนะครับ พร้อมครอบครัวนะครับ พร้อมทีมงานนะครับ วันนี้ ก็คือนะครับคุณพี่บุญช่วยนะครับ ใช้รถแทรกเตอร์นิวฮอลแลนด์นะครับ ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ แล้วก็คืออาบอกว่านิวฮอลแลนด์เป็นรถที่ใช้งานนะครับ มีคุณภาพนะครับ ใช้งานดีนะครับผม ครับก็เลยพาทัวร์นะครับ พาชมบรรยากาศบรรยากาศของร้านทั้งหมดนะครับ ทุกรุ่นเลยนะครับเผื่อพี่จะพี่แกจะได้อยากได้สักอีกหนึ่งคันนะครับ ไปไว้ใช้งานนะครับ มาพร้อมคุณนายเลยนะครับ พี่บุญช่วยมาพร้อมคุณนายเลย อันนี้คือบรรยากาศของการเยี่ยมชมนะครับ ร้านเรืองชัยนะครับ เรืองชัยกรุ๊ปนะครับสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะครับ ท่านใดที่สนใจรถแทรกเตอร์นิวฮอลแลนด์ไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งหรือมือสองนะครับ สามารถนะครับติดต่อหรือว่ามาเยี่ยมชมนะครับ ที่ร้านหรือที่โชว์รูมของเราได้เลยนะครับสำนักงานใหญ่วาปีปทุมมหาสารคามสำนักงานอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์หรือว่าสำนักงานอำเภอเมืองมหาสารคามนะครับ หรือว่าสนใจสอบถามได้ที่นะครับเซลต้อมครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า นะครับ นี่นะครับ คุณพี่บุญช่วยกำลังชม หกสิบห้า แรงม้านะครับ ที ที สี่จุดหกห้า แล้วก็ ที ที สี่จุดเจ็ดห้า นะครับ ประมาณเท่าไหร่ เก้าแสนกว่าบาทครับ ครับผม อันนี้เป็นการสอบถามกันแบบสดๆเลยนะครับ พี่น้องนะครับ พี่น้องเกษตรกรท่านใดนะครับ สอบถามมาได้ทางเพจ <laughs> นะครับ ไม่ว่าตอนนี้ไม่ว่าจะเป็น ที ที สี่จุดหกห้า นะครับ เทอร์โบนะครับ หกสิบห้า แรงม้า หรือว่าจะเป็น ที ที สี่จุดเจ็ดห้า นะครับ เจ็ดสิบห้า แรงม้านะครับ สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผม ครับ อย่าลืมกันแล้วกันครับ ท่านใดที่สนใจรถแทรกเตอร์นิวฮอลแลนด์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งหรือมือสองครับ สามารถสอบถามได้ที่เซลต้อมครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ครับผม